อันดับโลกเวียดนามแซงเกาหลีใต้ อัปเดตล่าสุดอันดับโลกและคะแนนแต่ละทีมจีนหลุด 6 ทีมแล้ว สวัสดีครับ คลิปที่แล้วก็แจ้งผิดไปในเรื่องของกลุ่ม C อันดับ 1 อันดับ 2 ของกลุ่ม C ที่แจ้งไว้ว่าอันดับ 1 สหรัฐอเมริกา อันดับ 2 อิตาลี แต่ที่จริงตอนนี้ผลล่าสุดก็คืออันดับ 2 เป็นโปแลนด์นะครับ สรุปกลุ่ม C ก็คือที่ 1 สหรัฐอเมริกา ที่ 2 โปแลนด์นะครับ แต่ว่าเราก็จะมาแจ้งกันใหม่หมดเลยดีกว่าเนาะทั้งหมดนะครับ ก็สรุปเริ่มตั้งแต่กลุ่ม A ก่อนนะครับ กลุ่ม A ตอนนี้อันดับ 1 ก็คือโดมินิกัน แข่งไปทั้งหมด 7 นัดนะครับ ชนะ 6 แพ้แค่ 1 นะครับ รวมเป็น 17 แต้ม อันดับที่ 2 ของกลุ่ม A ก็คือเซอร์เบียนะครับ แข่ง 7 เหมือนกันหมดนะครับ ชนะ 5 ครั้ง แพ้ 2 ครั้ง รวมเป็น 15 แต้มนะครับ เหล่านี้ก็คือที่ 1 ที่ 2 ของกลุ่ม A นะครับ ต่อมาอันดับ 1 อันดับ 2 ของกลุ่ม B บ้าง กลุ่ม B ก็ที่ 1 เป็นตุรกีนะครับ แข่ง 7 ชนะ 7 รวดเลยไม่แพ้ใครนะครับ คะแนนนำโด่งอยู่ที่ 21 แต้มเลยนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือบราซิล แข่ง 7 ชนะ 6 แพ้ไปแค่ 1 ครั้งนะครับ รวมเป็น 16 แต้ม บราซิลมี 16 แต้มนะครับ ที่ 1 ที่ 2 ของกลุ่ม B นะครับ ต่อไปก็เป็นที่ 1 ที่ 2 ของกลุ่ม C อันดับ 1 ก็เป็นสหรัฐอเมริกา แข่งไป 7 นัด ชนะ 6 แล้วก็แพ้แค่ 1 นะครับ รวมแต้มมี 18 แต้มนะครับ เท่ากับอันดับ 2 นะครับ อันดับ 2 ก็คือโปแลนด์ โปแลนด์แข่ง 7 เหมือนกัน ชนะไป 6 แพ้ไป 1 ที่แพ้ไป 1 ก็คือแพ้ให้ประเทศไทยนั่นเองนะครับ ประเทศไทยก็ภูมิใจน่าดูเลยนะครับ ชนะโปแลนด์ได้มี 18 คะแนนเท่ากับสหรัฐอเมริกา แต่ทีนี้ต้องไปนับแต้มเนาะ ไปนับแต้มได้แต้มเสียกัน โปแลนด์ก็เลยเป็นที่ 2 สหรัฐเป็นที่ 1 นะครับ แล้วนี้ก็คือที่ 1 ที่ 2 ของทั้งกลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม C แต่เราจะมาดูต่อไปก็คืออันดับ 3 ถึงอันดับ 8 เลยนะครับ แต่ละกลุ่ม เริ่มตั้งแต่กลุ่ม A ก่อนละกันนะครับ กลุ่ม A ที่ 1 โดมินิกัน ที่ 2 เซอร์เบีย อันดับ 3 ก็คือแคนาดานะครับ แคนาดานี่เขาก็แข่ง 7 ใช่ไหมชนะ 5 แพ้ 2 นะครับ ก็ไม่เบาเหมือนกันนะ แพ้ 2 รวมเป็น 14 แต้มนะครับ อันดับ 4 ก็คือประเทศจีนนะครับ อันดับ 4 ของกลุ่ม A นะ แข่ง 7 ชนะ 4 แพ้ 3 นะครับ รวมเป็น 14 แต้ม อันดับ 5 เนเธอร์แลนด์ แข่ง 7 ชนะ 4 แพ้ 3 มี 13 แต้ม อันดับ 6 ก็คือยูเครนนะครับ ชนะ 2 แพ้ 5 รวมเป็นมีอยู่ 6 แต้มนะครับ ต่อมาก็อันดับ 7 อันดับ 7 ก็คือเช็กนะครับ ชนะ 2 แพ้ 5 รวมเป็น 5 แต้มนะครับ อันดับ 8 ก็คือเม็กซิโกไม่ชนะเลย แล้วก็ไม่มีแต้มเลยนะครับ คือ 0 แต้ม แล้วนี่ก็คือกลุ่ม A ทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับ กลุ่ม A แล้วก็เป็นกลุ่ม B นะครับ กลุ่ม B อันดับ 3 นะครับ ก็เป็นญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าอันดับ 1 ตุรกี อันดับ 2 บราซิล อันดับ 3 ก็เป็นญี่ปุ่นนะครับ Japan แข่ง 5แข่ง 7 ชนะ 5 ครั้ง แพ้ 2 ครั้งนะครับ มีอยู่ 16 แต้ม อันดับ 4 ก็คือเปอร์โตริโก ชนะ 4 แพ้ 3 รวมเป็น 11 แต้มนะครับ อันดับ 5 ก็คืออาร์เจนตินา ชนะ 3 แพ้ 4 มีอยู่ 8 แต้ม แล้วก็อันดับ 6 เบลเยียมนะครับ ชนะ 2 แพ้ 5 มีอยู่ 6 แต้มนะครับ อันดับ 7 ก็คือบัลแกเรียนะครับ ชนะ 1 แพ้ 6 เลยนะครับ มีอยู่ 5 แต้ม อันดับที่ 8 ก็คือเปรู เปรูก็ไม่ชนะเลยนะครับ แต่ว่ามีอยู่ 1 แต้ม เพราะว่าไปได้เซตนะครับ ไปได้แข่ง 5 เซตเข้าเนาะ ก็เลยได้มา 1 แต้มนะครับ แล้วนี้ก็คืออันดับ 1-8 ของกลุ่ม B นะครับ ต่อไปก็เป็นกลุ่ม C นะ กลุ่ม C อันดับ 1 สหรัฐ อันดับ 2 โปแลนด์ อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับ เรามาดูอันดับ 3 บ้าง อันดับ 3 เป็นอิตาลีนะครับ ชนะ 5 แพ้ 2 รวมเป็น 15 แต้มนะครับ อันดับที่ 4 ก็คือประเทศไทยของเรานี่เอง ชนะ 4 แพ้ 3 รวมเป็น 11 แต้มนะครับ อันดับ 5 ตกลงเป็นเยอรมนีนะครับ อันดับ 5 เยอรมนีแข่ง 4ชนะ 4 แพ้ 3 เหมือนเรานะครับ มีอยู่ 11 แต้ม คะแนนเท่ากันนะครับ 11 แต้ม แต่ว่ามานับเซตได้เซตเสียของไทยดีกว่า ไทยจึงเป็นอันดับ 4 เยอรมันเป็นอันดับ 5 นะครับ ส่วนอันดับ 6 ก็คือสโลวีเนีย ชนะ 2 แพ้ 5 นะครับ มีอยู่ 6 แต้ม อันดับ 7 ก็คือโคลัมเบียนะครับ แข่ง 7 ชนะ 1 แพ้ 6 เลยนะครับ มีอยู่ 3 แต้ม และส่วนอันดับ 8 ก็คือเกาหลีใต้ ไม่ชนะเลย แต่ว่ามีอยู่ 2 แต้มนะครับ 2 แต้มก็มาจากการที่ว่าได้เล่น 5 เซตอยู่ 2 แมตช์เลยนะครับ ได้มาแมตช์ละ 1 คะแนน 2 แมตช์ก็รวมเป็น 2 คะแนน เกาหลีใต้สรุปมี 2 คะแนนนะครับ แล้วนี้ก็คือสรุปผลกลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม C นะครับ ไหนๆก็แจ้งเรื่องคะแนนแล้วเรามาต่ออันดับโลกเลยแล้วกันนะครับ อันดับโลกแล้วก็คะแนนสะสมอันดับโลกด้วยนะครับ เรามาเริ่มตั้งแต่อันดับ1ของโลกก็คือตุรกี คะแนนรวมทั้งสิ้น 397.46 นะครับ อันดับ2ของโลกก็คือสหรัฐอเมริกา มีอยู่ 358.62 อันดับ3 บราซิล มีอยู่ 352.55 อันดับ4ก็คือเซอร์เบียนะครับ มี 350.86 อันดับที่5ก็คืออิตาลี 338.97 นะครับ ส่วนอันดับที่6เป็นประเทศจีน มีคะแนนรวมอยู่ที่ 329.65 อันดับที่7โปแลนด์นะครับ มีคะแนนรวม 327.89 อันดับที่8โดมินิกัน มีคะแนนรวม 308.86 ส่วนอันดับ9ก็คือญี่ปุ่นนะครับ 305.09 และอันดับ10ก็คือเนเธอร์แลนด์ มีคะแนนรวมอยู่ที่ 287.94 ถ้าไทยอยากเข้า1ใน10ต้องแซงเนเธอร์แลนด์ให้ได้นะครับ ส่วนอันดับที่11นะครับ เราก็มาดูกันเป็นของแคนาดานะครับ อันดับ11แคนาดามีอยู่ 265.66 อันดับที่12นะครับเป็นเยอรมัน มีคะแนนรวมอยู่ที่ 228.36 อันดับ13ก็คือประเทศไทยนะครับ เมื่อก่อนอยู่อันดับ14 ตอนนี้ขึ้นมา1อันดับแล้วนะครับ คะแนนรวมอยู่ที่ 222.00 นะครับ มีอยู่ประเทศเดียวเลยมั้งที่ว่าไม่มีจุดทศนิยมนะครับ อันดับที่14เป็นประเทศเบลเยียม 199.57 นะครับ แล้วก็ประเทศที่15เป็นฝรั่งเศส 184.99 นะครับ แล้วนั่นก็คือ 15 ประเทศอันดับต้นๆนะครับ ก็นำมาให้ดูประมาณ 15 ประเทศแล้วกันนะครับ ส่วนคู่แข่งของเราที่แข่งไปแล้วเช่นโคลอมเบียนะ ก็อยู่อันดับที่10อันดับที่22 149.21 คะแนนนะครับ แล้วก็สโลวีเนียนะครับที่เพิ่งแข่งกับเราไปนะ สโลวีเนียอยู่อันดับที่24 ของโลก มี 141.28 นะครับ มีโคลอมเบีย สโลวีเนียนะครับ เราก็มาดูเพื่อนบ้านบ้างละกันนะครับ ก็มีเวียดนาม ตอนนี้เวียดนามอยู่อันดับที่ 39 นะครับ 94.82 คะแนน ส่วนเกาหลีใต้อยู่อันดับติดกันเลยนะครับ ก็คืออันดับที่ 40 ตอนนี้เกาหลีใต้มีคะแนนอยู่ 93.72 ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือคะแนนและอันดับโลกนะครับ ส่วนประเทศไหนที่เข้ารอบสุดท้ายไปชิงโอลิมปิกนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ แต่ว่าประเทศไหนที่ไม่ได้ไปก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ โอกาสหน้ายังมีการกีฬานะครับ การกีฬาลูกกลมๆเนาะ กีฬา volleyball ลูกกลมๆมีพลิกแพลงกันได้เสมอ ถ้าคุณพัฒนาฝีมือกันไปเรื่อยๆ ไม่หยุดยั้งนะครับ ทั้งทีมโค้ชทีมนักกีฬา ทั้งผู้ช่วยทั้งทีมงานต่างๆนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยนะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆ ระบบจะได้แจ้งเตือนไปนะครับ ถ้ากล่าวผิดพลั้งไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ